กบเลยสดเราคุณพูดมาได้
เว้าโลด บ่ได้ยินยาก
กินเองเด้อ บ่ต้องเรียนโทรศัพท์เอาไปไว้โทรศัพท์น่ะ
ต้องเรียนวะ
อืม
แล้ว
เราหันนี้เงินถึงแสนทีเดียว มาหาทิพย์เลยปะวะ
ไปคุณมากินน้ำก่อน
บาบาเป็น
เห็นว่าที่
ไปที่ท่าน
คือเพียนประเดียน
มูกันมาโตผู้ละร้อยมันได้สองร้อยสิ
เพราะเราปุ่มเขากล่องก่อน
หาอร่อยแล้ว
ที่ห่างกูออกไป เนาะคือ ไม่ใจ
นี่ใช้ผูกกูหาอร่อย แต่ฝนผูกมึงจากบาทจ้ะ
ลืม
กูบ่เห็นเราผูกมึงจักบาทเด้ เราไปซอยงานมึงเต็มที่ซื่อ
อืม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 
กูสิไปซอยยุกูสิเป็นไปแรงว่าสิเจ็ด กินมันคือแล้วก็มาแล้วก็ไปย่ำเจ้า
กินน้ำพอปะ
จะไปให้มันลงแล้วไปไอ้ฝน
กินลูก
ๆกูเนี่ยฝนตัว
ฝนหล่นกับมือมันเขียนตัว
น้ำน้ำ
หมูเสียวมึงบ่
กินปะ
เกี่ยว
มึงบ่ได้เสียวมึงสนิทกันนะ
ไม่
หือ
แต่มันรอคือพยาบาลเนี่ยคือคือผู้สาวดิ ฝนหล่น
กูว่าอยู่
นี่ใจแก
กินน่ะ
มีข้าวเจ้าได้พิมพ์
มึงใจดีเลยล่ะคน
นี่เนาะ
ช่วยเหลือประชาชน
กูมีคนบ่
มันฝึกแล้วแบบแต่แต่เรียนนะมันฝึกแต่เวลาเห็นอะไรเห็นนี่คู่มากมันเด้
เอาเลยลูก
มึงหล่นน่ะ ซอยงานคู่ดี เรียนมาทั้งหลาย
พยายามทำเป็นเจ้ารอนี่มันสิตกบ่หอนข่อยอยู่เจ้า
ว่า
มันต้องหอนข่อย โอ้ย เสียแสดงว่าในใจเจ้าบ่ได้มักข่อยแท้เจ้าว่านี่
มาบุก
โอ้ต้องของลูกแล้วไหนบ่เข้าใจ ฮะต้องของลูกแล้วไหนบ่เข้าใจ
หมายถึงความรอมัน
หมายถึง เจ้าสิมักข่อยอยู่บ่นั่นนะเข้าใจบ่ หงไงยังแต่เสียเอาแล้วเว้ากูว่า
อย่าฝ่าเปิดน้ำที่โอ่งเราสิพายน้ำโอ่งอยู่
เอาเพิ่น ถ้าแม่นเจ้ารอฉันสิมักข่อยอยู่ ฮะ ก็ว่าเจ้ารอแห้งแห้งจูสาวกรีดกราดนี่มันสิตกมาหอดข่อยอยู่ว่าเจ้า
เป็นอยู่
ฮะ
บ่เป็นห้องน้ำ
มันงาม
อืม
ก็บ่เรียนเจ้าซักข่อยว่า
ไปกิน
หมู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 
เขาคือแข็ง
มีข้าวเจ้าได้พิมพ์
ก็เจ้าไปด้วยไร
บ่อยากข้าวเจ้าบ่ อืม ตอนกินใส่จานเนี่ย
ไปก่อนเขาไปกี่ไหมพัน
พิมพ์ของกล่องลุงลุงครอบเนี่ยวัดที่จ่านะพิมพ์
ไปก่อนเขาไปกี่วันนี้กินเดียวกัน
อืม
พิมพ์วัดที่ค่ะเนี่ย
ตลอด
อืม
วัดที่ค่ะเนี่ยวัดที่ค่ะพิมพ์ของบ่วัดที่ครับ
ว้า
บ่ได้พาไปเล่นสวนน้ำ กันในเงินนี่ไล่สดก็จะได้เงิน
โอ้ยคือใส่แต่หนูแหละ
ไปหรือว่าไป มีห่วงยาง สวัสดีค่ะคุณลูกพิมพ์
อย่าหันมาหน้าบักห่านี่
อืม
พี่สวัสดีค่ะดู
ครับก็
อืม
มึงมีพี่
สิพาไปสวนน้ำ
คนเวลาจะจักข้าวเจ้าเนี่ย
ว้าวคือคือ
และหนูบ่มาเขากล้องบ่ลูก
หูตึงบ่
พี่เรายังให้พูดแต่
เออ
หูตึงมันวะ
เอาพี่ก็บอกสันให้แม่
แม่บอกแต่หนูว่าแม่คือว่าไม่ได้อะ
ยังมาพอใจบ่ที่ลูกขับถ่ายนะฮะ อีหนูบ่พอใจมันบ่ลูก อีหนูพอใจอยู่บ่
ป้าไปสวัสดีใส่กล่องลูกกอล์ฟไป
ไปเอาพี่กีไปใส่กัน
ไปไปสวัสดีใส่ลูกกล่องลูกกอล์ฟไปไปบ่
ผัดเอียนครับ
ไป สวัสดีค่ะใส่ลูกกล่องเด้อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรังตัวจำเนียเด้อ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อืม กินเจ้าบอกลูกกิน
เจ้า
น้ำกัน น้ำกัน เด้อจ้า กินที่บ่เขาแม่เสียป้อน บ่แม่สิป้อนตัวนี้ แซ่บแซ่บเด้อ
ว่าดูแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เสีย
อ่า อืม
ๆอืม
อ่ะแซ่บแซ่บอ่ะ
ดำๆนี่บ่แม่นหยังเด้อของใหม่
คือหนู
เอียนใหญ่
บังจำ
โอ้
บิน จ้า
ผัดผักบุ้งก็มีครับ พี่พี่
บลังบลัง
ไม่อยากเฮ็ด
บลังอ่ะอ้ำ
ลอกมันบอกว่ามาป้อนมัน
เป็น ยัง อ่ะอ้ำ
ข้าวจ่าครับ
เข้าใหม่
บลัง
ไปลอกมาป้อนมันว่ะไปลอกไปลอกอ้ำอ้ำ ป้อนน้องดูพี่
เอ๊ะ
จิ้มจิ้มข้าวจ่าอยู่
มันบ่มาเขาจ้า
เขาจับมันติดกัน
โอ้ย
กินโรงเรียน
มาได้ครับกินข้าวนำกันครับ
กินโรงเรียน
ตัวนี้เห็นไหม
กินข้าวเจ้า
แบบนี้บ่
อืม
หรือ
บ่หมดเลย
เป็นหยังคือบ่มัก
ครูว่าบ่ต้องกินข้าวก็ได้
พี่ก็เลยกินข้าวเล่น
เป็นหยัง
หึ
อ้าวคือบ่กินข้าวมันมันสิมีแรง
กูว่าอย่างก่อนนะ
บ่ต้องกินข้าวก็ได้ว่าซั่น
เอาพี่กูกูก็วางสั่น
อ่ะอ้ำ
ผู้ใดกบเลยมาเสียหัวมันพิมพ์เอื้อยซื้อหยัง
อ่ะอ้ำ
ฮะ
บ่ฮู้
แซ่บเลย
อีหล่อลูกมึงหิวข้าวมาป้อนมันดูน่ะ
ลูกโคจูมามัดผมมันพิมพ์
บ่
มือจักบาทอิหยังจกเขา
เอื้อยเอื้อยใหญ่หรอบ่
ใน
มาตรงนี้บรุษเขาว่าจังไดเขาเปรียบมา
อะจิ๋ว ใช่เขาสิว่า
ต้องการแค่ยอดคนเบิ่ง
แล้วมันกินข้าวบ่มาบ่พี่บ่พอใจ ว่าทายเป็นกีลองเฮ็ดคอนเทนต์คือสิคือ กูสิลองขอแล้วของคุณรู้สึกทายบ่ ที่บอก ขอคุณกีทายคอนเทนต์ให้เสียงทายบ่
คอนเทนต์หยังแล้วอีก
คอนเทนต์เว้าเรื่องของให้พี่
อ่า จ้าจ้าจ้าอยู่
เอาคนนี้ก็โพดลง
เป็นมึงมีลำไยเต็มอยู่เลยอ่ะ
เออ กำลังสิจมก็เลยซึ้ง ก็เลยสะ ซึ้งซะดอกคือ คือว่างว่างซื่อๆเพิ่นว่า
ผู้ใดก็
แต่อย่าปวด อืมว่าซั่นเป็นเบื่อๆว่าซั่นเบื่อก็เบื่อบอกผู้บ่าว
บอกกับผู้บ่าว บอกกับผู้บ่าวบ่
เออ เบื่อก็เบื่อ บ่แนวนี้บ่รู้ว่าแนวใดแล้วเคยบอกว่าม่วนติ
จ้า จ้า
ผู้ผู้
เพิ่นเบื่อเขาก็เบื่อเอ้า
ผู้บ่าวบอกบ่ม่วนหรือผู้สาวบอกบ่
เพิ่น
จ้า
ม่วน
เพิ่นทุกข์เขา
จ้า
เขาก็ทุกข์เพิ่นมีความสุขเขาก็ดีใจบ่รู้ผู้บ่าวเพิ่น
ผู้บ่าวเพิ่นง้อบ่
เออ
เล่นเล่นยายกินตาพักเล่น
อ่าข้างนี่ล่ะ
อ่ะอ้ำ
มาแล้วครับ
ซอป่อนก็ได้ไปเที่ยวทะเล
พี่จี้สวัสดีจ้าก่อน
จ้า
สองมือ
โอ้มันพักผ่อนเขาโอ้แม่นอยู่ดอกเขาหาเงิ
จ้า
<laughs>
นได้หลายเนาะซอป่อน
พี่จี้กินหยังผัดบุ้ง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ผัดผักบุ้ง
แซ่บบ่
อื
เฮียสองเฮียข้าง
มจ้า
สิ
สวัสดีครับ กินผัดเอียนนำกันนะครับ ผัดเอียนแซ่บๆครับ
สวัสดีค่ะ
ผัดเอียนวังบอกดู ควักมือนำมากินผัดเอียนมาดู
คนเกม
เออผัดเอียนนำกันจ้าว่ะ
หมูสิกินข้าวนี่ก็ของกินเล่นน่ะ
เออให้น้องกินนำ
น้องกินเล่น น้องไม่ได้กินอ้าว
แล้วอีกนะ
มือมีแต่แฟบ
โอ้ซอยแอลคืองามแท้กูเพิ่งไปเห็น
อีเรามึงบอกคืนเขา
อร่อยครับ ผัดเอียนแซ่บๆครับตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวบ่าวเพิ่น ไปย้อนมา
เขาเลยมั้ย
ร้านก็ กินผัดผักบุ้งนะครับ พี่เก้ เอิ้นมากินผัด
หนึ่งสอง
ผัดผักบุ้ง มากินผักบุ้งบัง ควักมือนำควักมือนำติล่ะ มากินผักบุ้งว่ะ <laughs> อร่อยนะครับ ข้าวจานที่สองนะครับแซ่บหลาย
เอาพี่กีไม่กินแต่กระเทียมหรอ
ไข่เขียมกิน
พี่มันกินเหี่ยวข้าง
เพิ่นบ่ลองชิมเบิ่งบ่
อืม
เป็นหยัง แซ่บปานนี้ผัดเอียน บ่เบิด เอียน ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไปผ่อนฝาสีเลย
มาเด้อครับ มาเด้อครับ แซ่บบ่พี่กี้
แก้ม
หวัดดีจ้าก่อน นี่หวัดดีจ้ากล้องก่อนนี่ ยินบ่โอ้ท่านั่ง หวัดหวัดดีจ้าก่อนได้เด้อนี่ นี่หวัดดีจ้าตรงนี้
พี่กับบ่แนมกล่อง
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม
แต่ถ้ามันมีเพลงน่ะมาหรอก
อากาศร้อนนะครับ
เราแนมแนมแนม
ใหญ่เลยโทษหาลูก ใหญ่ของเขาไปลูกกูจัก เราแท็กลูกเราทารกเลี่ยนมือนี่ปัวปินเด้อแพ้ทารกมือนี่อีกเจอ
น้ำ
น้ำให้น้องกินนะ
กันเมื่อแรก
น้องพี่แม่กินน้องมาเล่น
ซื้อเฟซลูกเพื่อนนั้นเพิ่นกระแท็กลูกซื้อเฟซลูกกับเติมตลอดปอดวิเศษเลย
อ่ะกินได้แล้วทำให้ถิ่มนะ
บ่ได้
เล็กน้อยมหนึ่ง
บ่ได้
บัดน้องไพ่
เด็กน้อยทุกมือนี่สูบบุหรี่ไฟฟ้าปอด
คุณนายไปล้างมือข้าวข้าวข้าว
พี่จะไปหาสูบเด้อพี่
น้องพิม
เยี่ยมมาอุ้มอุ้มมานั่งลงนะพิมนี่
ไปล้างมือไปล้างมือ
พิม
มันข้าว
พิม
ไปไปอมน้องลง
มาอุ้มน้องลงแล้วพาพาพาน้องไปล้างมือไป
ล้างมือ
จุบก่อน
โอ้ย <laughs> ขี้มูกติด
นะ
<laughs> มองน้องจุบขี้มูกติดเกียว ผัดเอียน เอา
พี่เพื่อนยังสันพิม
ปล่อยน้องลงบ่
เอาน้อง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 แม่น้อง
เป็นหยังลูกเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังให้เฮ็ดให้เฮ็ด
ไปล้างมือนะ
อากาศร้อนแห้ง
เนี่ย
ไปฟ้องพ่อแล้วพุ่น กะเพราต้นนี้บ่นี่ ตัวใดผ่าเสร็จบ่เสร็จ ตัวนี้ผ่าเสร็จบ่ เสร็จอยู่นี่
มาหาป่าไผเฮ็ดไผ
ผ่าเสร็จไปเสร็จ
นี่ไอ้ก๊อบส่งพี่ทีมนี่หมากัดขา
ไผเฮ็ดไผเฮ็ด
ส่งที่ป่าพี่ลูกกอบพี่ พี่ พี่หอยหอยหอยนี่นั่นนั่นน่ะเห็นมั้ยนี่นี่
โอ้
ที่มาอีดีบ่
ผัดเอียน
อีหยังอีพิม